ถึงโครงการคนละครึ่งก็ต้องไปดูกันต่อนะคะกับการคาดการณ์ว่าแล้วเม็ดเงินเหล่านี้เนี่ยจะสะพัดไปมากน้อยแค่ไหนนะคะทางด้านของคุณธนวัฒน์พลวิชัยค่ะอธิการบดีและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยถึงกรณีที่มีกระแสข่าวว่าคุณอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีจะมีการฟื้นโครงการคนละครึ่งโดยมีการปรับเงื่อนไขใหม่ค่ะที่จะยืดหยุ่นมากขึ้นโดยมีแนวคิดจะปรับสัดส่วนการให้เงินอุดหนุนนะคะเป็น หกสิบต่อสี่สิบ สำหรับกลุ่มผู้เสียภาษีเพื่อที่จะสร้างแรงจูงใจเพิ่มเติมส่วนประชาชนทั่วไปที่อยู่นอกระบบภาษีก็ยังได้รับสิทธิ์แต่เป็นแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ตามเดิมนะคะ การขยายสิทธิ์ไปสู่แพลตฟอร์ม Delivery ออนไลน์นะคะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ขยายสิทธิ์ไปยังกลุ่มวัยรุ่นอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไปท่านก็บอกว่าทั้งนี้เนี่ยการขยายสิทธิ์ให้กลุ่มคนเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีโดยเฉพาะกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นเนื่องจากเป็นกลุ่มคนที่มีอำนาจซื้อไม่มากมีแนวโน้มที่จะใช้เงินนะหมดในทันทีซึ่งก็จะทำให้เม็ดเงินเนี่ยไหลเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้เร็วขึ้นรวมทั้งสินค้าที่คนกลุ่มนี้ซื้อส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็จะเป็นสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นอาหารเครื่องดื่มซึ่งก็จะเป็นประโยชน์นะคะประโยชน์เหล่านี้เนี่ยจะตกแก่ร้านค้าขนาดเล็กในประเทศค่ะทำให้เกิดการขับเคลื่อนการผลิตสินค้าวัตถุดิบในประเทศมากขึ้นขณะที่การเพิ่มกลุ่มแพลตฟอร์ม Delivery เข้ามาในระบบนะคะก็ยังช่วยต่อยอดกระจายรายได้เพิ่มไปยังกลุ่มอื่นๆอีกด้วยอย่างเช่นกลุ่มของการขนส่งนะวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็แท็กซี่ด้วยอย่างไรก็ตามคาดการณ์ว่าในเฟสแรกเนี่ยรัฐบาลอาจจะใช้เงินในโครงการคนละครึ่งประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทซึ่งก็ต้องรอดูเงื่อนไขการใช้จ่ายค่ะว่ารัฐบาลจะอุดหนุนวันละเท่าไหร่หรือจ่ายทั้งโครงการสูงสุดจำนวนเท่าไหร่ต่อคนหากว่าคิดคร่าวๆนะคะกำหนดให้ใช้จ่ายทั้งโครงการเนี่ยไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาทต่อคนก็คาดว่าจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยหมุนแล้วก็มีเงินสะพัดเข้าไปในระบบสักประมาณ สามหมื่นห้าพัน จนถึง ห้าหมื่น ล้านบาทและก็จะช่วยผลักดันให้ จี ดี พี นะคะเฉพาะในไตรมาสที่สี่เนี่ยโตขึ้นนะโตเพิ่มขึ้นเนี่ย ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผลักให้ จี ดี พี ในภาพรวมทั้งปีโตเพิ่มขึ้นได้ประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะและอาจจะทำให้ จี ดี พี ทั้งทั้งปีเนี่ยนะโตเพิ่มขึ้นเนี่ยไปแตะที่ระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะแค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะรายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ